าตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุพมะศีรัตนไตรมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปิจิรพุทธเจ้าทุกทุกพ,พระองค์ถ้าเรียเจ้าตั้งแต่ประโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทัาา้งหมดที่อยู่ในนิ่พานแล้วถ้าเทวดาและคนนอหตุตบัรดาและบรรดาแต่พระ,ะพธบิสัตย์หลายในชาติปัจจุบันถือแม้หากจบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีกายเข้า่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อความขัดข้องเนใดเขาองค์สมเด็จพระรามกูเป็นต้นจุมบรนดาให้เกิดมีนอกจากนั้นเขาบันดาทัางพุทธวิสัตย์ทั้งหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัยขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใดจะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจงเห็นใจจงย่ามีจับรรดาท่นพุทธริษัตตอนนี้ไปก็เขาบันดายากโยมพุทธวิษัยทั้งหลายตั้งใจรับพบร यथा वरिवहाबुरावरिपुरेन्दुसागरं एवमेव नेता नमुपगपति वदितं पुम्भिके वसमिच्छतु सपे बुरेन्दुसङ्ग्रपान् चन्द्रोरसो यथा मनिषोदिरसो यथा सपेति विवत् จันตุสัพพะโลกะวินัสสะธัมมาเตภวัทวันตรายูสุขีทิขายุโคภาวะอัพพิวาทนะสีริสณิจจังุทธะวจายินโญจตารอธัมมาวัฒันติอายุโณสุขังภรังอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ุทธังพระกวันตังนภิวาเดมิสังวาขาตูภคว,วตาธโมธมัมมังนามัสามิสุปฏิปันโนภควโตวสาวกะกะสังโฆสังขังนามามิ อขอญอาตโยมโชคดีมีสุขนะมีความสุขสมหวังทุกอย่างราถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นทุงความศรรถนานะจ๊ะยเฉพอะอย่างยิ่งขอทุกคนรวยมากๆนะ